สวัสดีครับมาอีกแล้วแข่งขันมาราธอนตั้งแต่ Battle Buddy แวนภาควีนี่เขาเรียกว่า V5 V5 ได้คู่แข่งขันหน้าใหม่มันจริงๆเลยพวกหน้าเก่าเลี่ยงแหม พี่จอยกับพี่เนวไม่มานี่คู่แข่งคู่ชิงเปลี่ยนกันตลอด นี่เลยทางซ้ายของเรา พี่กันดิ พี่กันน้องกันดิวะเอาตัวใหญ่เรียกพี่กันแล้วกันอ้าวกันว่าไงเอา deck อะไรมาแข่ง
เอาคาเงโร่มาแข่งครับ
ชื่อกันใช่ไหม
ใช่ครับ
กันนี่ว่ากันและกันแล้วกันแปลว่าปืน
การแปลว่าปืนครับ
โอ้เอาเท่ไว้ก่อนเอาเท่ไว้ก่อนจริงๆกันและกัน เอา deck อะไรนี่อีกทีดิ
คาเงโร่
ไคโลเป็น V5 นะซื้อครบไหมทั้ง VT ทั้ง BT เลยป่ะ
ครบครับ
ทั้ง VBT นะแล้วก็ VTD ปุ๊บ นี่เลย ชื่อน้องแพะใช่ไหม
ครับ
เอาอะไรมาแข่ง
คาเงโร่เหมือนกันครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหเหมือนกันเลยวะเนี่ย
ร้อนเลย ร้อนแล้วนะ
อ้าวเว้ยเมื่อกี้มันตะโกนมาแล้วว่าเหมือนกันพี่ลืมจริงนะเนี่ย มาเลยดีกว่าผัดกระสับยังแตกการ์ดยัง
เรียบร้อย
นะครับ
งี้ตัดกี่ใบบอกกันเลยครับ น้องๆล้างมือกันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ผมเอาเก้าครับ
ครับผมครับผม
น้องๆล้างมือกันแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค
แล้วก็วันที่31
ผมเอาเก้า
กี่ใบนะ
นี้นะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว31ยังไม่แน่
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
31 เนี่ย ตอนเนี้ย
อ้าวเฮ้ย
พี่ประกาศเลยว่า31เนี่ยตารางของคิดในคิดเลื่อนมาเป็นครั้งที่3บอกว่าวันที่31จะออกทั้ง
VEB 01กับ02
VB 0102ของแวนการ์ดแล้วก็
อ่า
อุลตร้าแมนของแวนการ์ด
อ่า
จะมีบัดดี้
สองทีดี
2แล้วนะ
บัดดี้ครับ
สองทีดี
แล้วก็
บัดดี้ บัดดี้ครับบัดดี้
SUB ของบัดดี้
01 and 02มีสามสีครับ
กี่สี สองสามสามแบบ
ใช่ครับ
เย็ดประหยัด
เลื่อนเอียนนี่ประท้วงนะเลื่อนอีกประท้วงนะ
ไอ้มันต้องเลื่อนเนี่ยคนไม่ไหวเว้ยเยอะเกิน
อย่าเลื่อนเลยอยากเล่นที่ไฟฟ้า
อยากเล่นตู้
เลื่อนเธอเลื่อนเธอ
อย่าเลื่อนเลยเบื่อแล้วเห็นหน้าอยู่กับสี่
เลื่อน เลื่อนไปก่อน
เฮ้ย
แขน
เฮ้ย
นี่ไงความแตกต่างผู้ซื้อผู้ขาย
ห้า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 
เฮ้ยมึงอย่าออกเยอะกันไม่ดีไม่ดีออกทีละสัปดาห์ละตัวดีกว่า
เห็นหน้าเดิมทุกวัน
นั่นเอาบัดดี้มาก่อนใช่ไหม
รีวิวแทบไม่ทันเลยนะครับเนี่ย
เก้า 10ใบครับ
ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
ปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้ว
ไปเจอแล้ว
มีคนช่วยครับปิดเทอมงานนี้ไอ้จอมานไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่
อ้าว
ไล่ออกไล่ออก
ไอ้เมื่อกี้บอกไม่อยู่
วันที่ 2ไงวันที่2
โอ้โหเขารีวิว31ได้แล้วเมื่อกี้ปังฉุบกันยังครับ
ยัง
ยัง
ปังฉุบต่ำๆจะได้เห็นด้วย one two three อ้าวเดี๋ยวนะ
นี่ อันตกลงกันก่อน
เดี๋ยว one two three ไปไม่ทันวะเดี๋ยวเอาเหรียญไว้เหลี่ยมไว้เหลี่ยมไว้เหลี่ยม
เอ้ย พกเหรียญ
นี่เลย
พกเหรียญต้องเจอเหรียญ
โอ้ยเหลี่ยมนี่เหรียญนี่ ปุ๊บปุ๊บเอา
เรียบร้อยเอา
เรียบร้อย
โอ้ยิ่งไม่ค่อยจะมีด้วย
สติสตางค์ไปมา
เมื่อกี้ไปตบเด็กมาด้วยเหรียญเนี่ย ปุ๊บ
ฮึบ
เขย่าอีกทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บคนชนะได้เลือกลงก่อนได้ลงก่อนเลย
อ่า
เลือกถูกลงก่อน
เอา เอาหัวครับ
เอากันเอาหัวนะแล้วก็
ก้อยครับ
เออต้องก้อย
แพ้เอาก้อยนะอ้าวเดี๋ยวเกิดเขาอยากได้หัวมันก็ตบปังฉุบกันใหม่ทุย
เอาหัวไปกันครับเอาหัว
ออกครึ่งออกครึ่ง
ก้อยครับ ก้อยลงก่อนเลย
นี่ปะ
ครับผม
ฝั่งนี้
แพ้เริ่มก่อนแพ้เริ่มก่อน
ก้อยทางนี้ดิใช่ไหม
ใกล้ผมครับ
ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ดิ
ทางนี้ทางนี้
มึนหัว
ก้อยเมา
นี่เขาปกติสตังค์
อันนี้เหรียญใครเนี่ยไอ้กำลังขาด อันนี้คราวนี้ของพี่แล้ว ลงก่อนเลยครับ
เกี่ยวครับ
ตึบ
โชว์หนึ่งผ่าน
พี่ยังบอกว่าเบื่อฮะมีแค่5แคนเดี๋ยว PB มา
คนน่าเบื่อเลยอะ
อีก7แคนอะ
คือ
เข้า
ตอนเนี้ยแบบว่าคนล้อมดูเยอะมากเลยครับจอมาเลยต้อง
ตีนครับ
นี่ครับ
สไปเดอร์แมน
อ๋อมุมสูงมุมสูงชัดเจนชัดเจนเดี๋ยวเราจะให้ทางมุมสูงภาคแล้วนะครับแต่ไม่ต้องภาคบนมือเขานะครับ
รายงานสภาพอากาศ
นี่ครับ
เอาจอมารายงานมาที่เป็นไง
อ๋อการในมือนะครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว
มีอยู่7ใบ
เฮ้ยแห่เลยเหรอ
โอ้
แห่ตะวันเลยเว้ย
ครั้งนี้ได้เริ่มก่อนนี่สุดๆเลยนะ
ต้องเข้าใจว่าขึ้นภาควีเริ่มก่อนดีเริ่มก่อนมันดี
เอามาไม่ยอม เฮ้ย มันมีสแตนด้วยเหรอวะ
ไม่มี
ไม่ครับ
เขากลัวได้เหลืองเหรอ
ปล่อยครับ
โอ้
ผ่านครับ
น้ำตกน้ำตก
เฮ้ย
ลาบน้ำตก
พี่นึกว่ารอ stand อ๋อเขากลัวข้างนี้ได้ trigger เลยตีไม่เข้า
ได้ดี
คอ
ก็แล้วแต่จะชอบครับได้หมด ไม่มีใครผิดใครถูก
รีไทายจุดหนึ่ง
ยอด จะชี้แจงอีกทีนะครับ Aqua Force ที่จะออกใน
ว่าไง
VEB 02เนี่ยยังเล่น V5 ไม่ได้นะครับเพราะ
เพราะว่า
ได้นะ
ยังไม่ได้ออกทีดีก่อนนะ
ไม่ครบ
เล่นได้
ครับ
เล่นได้แต่ไม่เก่งหรือว่าไงหรือไม่ได้เลย
มันเล่นไม่ได้เลย
มันเล่นไม่ได้ครับทิกไม่ครบครับ
ไม่ครบ
แต่ของมันจัดเด็กได้นะ
ทิ้งไม่ครบ
รีไทายครับ
แต่ว่ามันไม่มีตัวเริ่มให้อ่ะ
แล้วทำไงทำไมคิดได้คิดเขาออกออฟไซด์กันน่ะ
ก็เหมือนยังเล่นไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวทีดี
13มัน
เขาบอกว่า
ไม่มีคู่
จอมานเคยเข้าไปถามใช่ไหมเขาบอกว่าเล่นพรีเมียมไปก่อนครับทุย
10,000 แวนการ์ด
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ทำไมไม่ off side off side อย่างนี้ทำไม
สุดยอดเหตุผล
มีครับ
มิดเคยมิดไปเลย
น้ำตกอีกแล้ว
15 แวนการ์ด
นี่มันได้เช็คได้เหมือนกันเลยเนี่ย
ก็เด็กเดียวกันนะ
มันเด็กใบเดียวกันเลยเนี่ยเช็คได้เหมือนกันเลย
ของต้องใส่
ของมันต้องมี ใส่ชุดเด็ก
ลูกเด็กเลยเหรอ
มาดูคืออะไรเหมือนกันอยู่สกายมองไม่เห็นเลย
จีโน่
ไปข้างหน้าแล้วว่าเข้าใจป่าวะไม่รู้ นี่ ภาควี
เอาไปเลยเล่นตามสบายเพราะว่าตาเดียวรู้เรื่องภาควีไม่เคยเกิน8 นาที8-9 นาทีจบ
พี่เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงช่วงหลุดโลกเดี๋ยว
โอ้
ตัวนี้ออกครับ
น้ำตกนะ
มาแล้วหนึ่งดอก
อิมเมจินารีกีฟอร์ส
ลาบน้ำตก
เฮ้ยแต่วันเลยเนี่ย
เอ๊ะ
ข้าง
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเล่นงี้ล่ะแ
อ้าว
สองสาม
พ้กลัวอะไรหรือ
ขอตัดบอร์ดก่อนนะครับ
เอาคิดบ้างอีกเอา ไอ้แพ้ ตัดสินใจตั้งนานมันจะตีอะไรเอ้าเฮ้ย
เดี๋ยวนะอันนี้ 23ต่อ25นะครับคือได้เดียวแตกนะ
23อ๋อใช่
ใช่ครับมีฟอร์ด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เขาลงมากาดแล้วแพ้จะยอมให้เขาถอยหลังไหม
ไม่ครับ
ไม่ยอมนะครับมันเป็นกฎเราต้องเล่นให้ละเอียดบอกแล้วครับ
โอ้ย ครัว
พลังแวนครับ
โอ้โหนี่มึงเรียมทะเลาะกันขนาดนี้เลยเนี่ย
เออ
โอ้โห
เป็นผมให้ครับ
เออ
ผมให้ครับ
ให้ถอยหลังเลยหรือปล่อยตาย
แม่
มึงอะตัวดีเลยไอ้ต้า
เฮ้ยแต่ตาไม่ค่อยตาย
ไอ้ต้าเนี่ย
คนข้างๆผมเนี่ยยิ่งกว่าอีกจริงๆ
เฮ้ย
โอ้มึงไอ้เพมข้างๆคือมิสเตอร์เพมไอ้สองตัวนี้พี่บอกเลยเวลาเล่นกับมันเนี้ยอย่าไปขอมันถอย
เออจริง
อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าล้มอย่าล้ม
หลังนะ มันไม่เคยให้ถอยหลังเลย
อันนี้ครับที่น้อง
นอกจาก
34,000 ตอนนั้น
แพ้ตีเลียเพราะว่า
โอ้ย 34,000ครับ
โอเวอร์ลอดเนี่ยถ้าจะลุกเนี่ยต้องเสีย counter blast หนึ่งนะฮะ
ๆใช่ครับ
ดอริเกอร์พาวเวอร์ดรอ
อยู่ในการคำนวณหมดแล้ว
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
อ๋อขอโทษครับ
เขาคิดอะไรไม่ต้องบอกไม่เอา ถ้าเป็นภาคบอลเราภาคในห้องส่งกันได้แต่นี่เราภาคเดี๋ยวคนเล่นเขาได้ยิน
อ๋อโอเวอร์ลอด
อุ้ย เฮ้ยแปลงร่าง
คือพี่รู้แล้วล่ะ พี่รู้แล้วทำไมเขาเล่นแบบนี้พี่แต่พี่ไม่บอก
ขอโทษครับขอโทษครับ
ก็ลงครับคาร์บัสหนึ่งหรือท้ายแถวหลัง
ยิงแล้ว
เดี๋ยวพี่จะบอกให้หลังเกมเพราะว่าเก่งหลังเกมไม่ใช่
บวก5,000
ใครผมจำไม่ได้ว่าใครแบบชื่อฉายาเซียนหลังเกมอะผมจำไม่ได้
15
อ๋อพี่ฮิวครับ
อ๋ออ๋อ
พี่ฮิวก็เป็นเท่าแก่น้อยแล้วตอนนี้
ผมจำไม่ได้จริง
ปล่อยครับดอริเกอร์ครับพาวเวอร์
โอ้ย
อ้าวได้ดอกเว้ย
26เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่33
ๆโอ้
มือสั่นมือสั่นแพ้มือสั่นตื่นเต้นตื่นเต้น
มือกี่ใบครับ
4
สี่ใบ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มือสี่นี่ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับภาควี
เสียงรองเท้าครับ
รองเท้าระเบิดรองเท้าระเบิด
เราใครระเบิดวะ
รองเท้าผมครับผม
อ้าว
น่าจะคันตีน
เฮ้ยพูดจาไม่เพอเลยเดี๋ยวลากไปกระทืบเลยแฟง
โอ้โห
จบเลยใช่ไหม
รับไม่ได้หยาบคาย
ดีทายครับ
โอ้
โอ้ยดีทายเลยครับ
โห ลาน้ำตกมา
น้ำตก
แฟงรายงานสถานการณ์หน่อยสิ
แล้ว
ดีครับดี
เอาใครทางซ้าย damage เท่าไหร่ว่ามา ทางซ้ายน้องกันพี่กัน
ทางพี่กันเนี่ย3 damage
อ่า
ทางน้องแพะเนี่ย2 damage
ทางขวาเป็นน้องแพ้นะ ต้องไปยืนกันบนนั้นเลยนะครับ
แล้วตอนนี้ก็คือพี่กันเนี่ยได้เอาน้ำตกมานะครับ
นะ
ใครช่วยถีบ
ผัดข้าวเหนียวนะ
43,000
เก้าอี้มันลงเลย
สองคิ
ผมทับเลยนะ
ล่ วงพรวดเลย
อาสาสมัครยกมือแล้ว
คีทิกเกอร์ครับพาวเวอร์
รักมาก
อยู่
เฮ้ยฝนตกว่าเปล่า
ไม่น้ำตกน้ำตก
ฝนตก
แดดเปรี้ยงเลยมึงฝนตกอ้าวขี้บวกพลังครับ
ลืมไปที่นี่ประเทศไทย
28,000 ไปนะครับ
28,000แวนยืน 23,000
นี่เลียกาดเหรอครับ
สไปบัตเทอร์ไหม
จังหวะนี้แหละล้มโต๊ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเอานิสัยตัวเองมาพูด
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
งู หนึ่ง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแล้ว
23,000อ๋อ 10,000
เดี๋ยวมาจะไป
ใช่ใช่
ได้
เดี๋ยวไปหาแม่ก่อน
ใช่ได้ทิกได้ทิกได้ทิก
จบแล้ว
แข่งมาเลย
ไม่แข่งเหรอ
เดี๋ยวมาก็ไปบอกว่าเดี๋ยวมา
เออทันล่ะ
ฐานบ้านแม่แค่นี้เอง
อ้าวลาบหมูน้ำตก กระโดดกลับมาเป็นลาบหมูน้ำตกอีกแล้ว
ผัดกันถีบคนละที ผัดกันถีบผัดกันถีบเดี๋ยวฟอสแรงว่ะ
นะ
แต่ว่าดีนะฝั่งนี้2 damage นะครับฝั่งนี้4 damage ละ ฝั่งนู้น2ฝั่งนี้4
สุดท้ายแถวหลังครับคาร์บัสหนึ่ง บวก5,000
บวก 5,000 ครับ
ของพี่เทนนี่
อ๋อ
แต่กระเป๋าเห็นอย่างนั้น
มีเฮียมีเฮีย
ใช่ครับ จะปาลิ
13ครับ
อ๋อ13ครับเบาๆถุยน้ำลายใส่เบาๆ
กะ
การ์ดครับ
อัลฟอร์
ถอดนะครับ
เบิบ
โอ้ปึ้ง
บวกหมื่นบวกขี้
attack เท่าไหร่คีกี่คีว่ามาเลย
ปล่อยครับปล่อย
23
ไม่ต้องเดี๋ยวกี่คีครับ
อ๋อโอเคโอเค
สองทีครับ
สองขี
พลังไม่นับรับคีอย่างเดียวครับตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บมือเราบัง
อ่า
เช็คดีๆเช็คมา
อ
แวบไม่มีเหลืองนะครับ
ืม
เงียบกริบ
ที่เข้า
อ้าวตีไม่เข้าแล้ว
โอ้ อืม
เลียที่เหลือตีไม่เข้าแล้วครับ
ผ่านครับ
มือกี่ใบครับ
หกเอ้ยห้าห้าห้า
อ้าวเจอตัวเดียวกันหรือเปล่า
บอกนะ นั่นไงลาบหมูน้ำตก
เจอตัวเดียวกันหรือเปล่า
ลาบหมูน้ำตกมาอีกแล้ว
ตัวเดียวกันเลย
เราจะเห็นตอนนี้ไปอีกนานนะ
เออ
เก่งเหลือเกิน
ดีไทย
เข้ามา retire เฉยๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
เข้ามาดีไทย
โอ้โห
เข้ามา
สองหรือหมื่นกว่า
เข้ามาก็บึ้มเลย
โอ้โห โดดทีมหน้าไปก่อนเลยทีนึง
ก็จะบาส สวัสดหนึ่ง ดีไทย
โอ้โห
บวกอีก5,000ครับ
ไม่ เสพกันเลย
เอ้ย ใจร้ายจังอ่ะ โห
ถามเลยครับพี่ตาตัวนี้ใช้ PG ได้ไหมครับ
ยิงครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วครับตอนนี้
ไม่ได้นะครับ
อะไรที่เป็น perfect guard นะครับห้าม
53,000 2 ทีครับ
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
นะครับ ผู้พิทักษ์
การผู้พิทักษ์ก็คือมี
พิทักษ์เฉย
เมื่อกี่ใบครับ
การพิทักษ์ก็คือมี
3ใบ
พี่ดิ
PG มี Quintet แล้วก็มีไอ้การ์ด
ๆใช่ ใช่ครับ
protect
ใช่ครับ
ของ Oracle ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
53,000 เข้า
ใช้ไม่ได้เลยอุ้ย
ไม่ใช่เปล่าวะลูกใหม่
โอ้
เฮ้ย
แบงค์ใหญ่แบงค์ใหญ่
แบงค์ใหญ่ครับ20,000นะไป20,000
สองใบครับ
โอ้
สองได้ครับวัดความกดดันไปให้กับ
โห
คนตีนะครับ
นี้ได้เดียวไม่ใช่เหรอ
อันนี้
53,000 63,000 นี่
53,000อ๋อให้เราบวกหมื่นบวกหมื่น
เอา
53,000
อ่ะสองใบครับ
สองได้ครับสองได้
เอาสองได้ไหม
ก็มาดิครับ
วัน
คิออครับ
โอ้อ้าว
อ้าว
คิ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
รู้จักฮิวฮิวฮิว
จับแล้ว
41,000 3คิไป
จับแล้ว
ฮิว
จับเจ๊กแล้ว
จับเด็กรอเลยเฮ้ยได้จั่วได้
ฮิวไหม
จั่วเป็น
จั่วได้จั่ว นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
พลังแวนครับ
อีกหนึ่ง
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งใบนี่เดี๋ยวการ์ดกี่ใบครับ
เออครบ
3คิ
ไม่การ์ดน้องบนมือกี่ใบ
โอ
5ใบ
อ้าวโต้กลับมีเฮนะครับ
อีกใบหนึ่ง
เฮ้ยฮิวมาไม่ต้องนับเปิดเลยเฮ้ย
นับ
โอ้โห
ไม่ได้ครับแหมรู้แล้วไม่ได้อ้าวน้องกันอภิกันนะครับชนะตบมือหน่อย้
เย
คาเงโร่ปะทะคาเงโร่เจ้าแห่งคาเงโร่เอาละครับการบัดดี้ bye bye หน่อยดีครับ